สวยๆ ตะกร้าแรกของเราค่ะทุกคน สวยมาก เป็นดงค่ะ ดอกสวยเป็นดอกไม้เลย อยู่ในมอส นี่นะคะ ยาวเลยทุกคน นู่น ตรงนั้นเรายังไม่รู้ว่ากลุ่มใหญ่แค่ไหน เราเก็บต้นทางก่อนนะคะ ตรงนี้คือ สวยมากแม่ แล้วดอกคือสวยมาก ขายาวสุดๆ สวยมาก อุ๊ย เวลาสวยเราก็อยากให้ชมก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเร่งมือเก็บทีเดียวค่ะทุกคน ป๊าด ด้านล่างก็สวยค่ะ เขาจะมีกลีบที่แบบชัดมาก เก็บเก็บ เคลียร์พื้นที่ก่อน นี่ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ยาวเป็นทางน้ำ เราดูไปทีละกลุ่ม อือหือ สะออน สะออนดอกเห็ดขาเห็ดค่ะทุกคน สวยมาก อือหือ กินเลย ดอกสวยๆแบบนี้ เหมือนดอกไม้ไหม ตรงไหนขายาวเราก็อยากเก็บให้ได้ขายาวที่สุดเลยนะคะเนี่ย วิธีการเก็บมันก็ขึ้นอยู่กับ กลุ่มเห็ดแต่ละกลุ่มค่ะ ว่าจะถนัดแบบกรีดลงไปที่ดินหรือว่าดึงขึ้นมาตัดขาแบบนี้ นี่อันนี้เรียกว่าดอกพัง อันนี้เรียกว่าดอกสวยมาก แต่เดี๋ยวมีฝุ่นอยู่ที่ดอกนิดหน่อย นี่ค่ะทุกคน สวยเป็นดอกไม้ กลุ่มนี้ยังไม่จบนะทุกคน มันมองขึ้นไปสูงขึ้นไปเห็นอีก รอลุ้นกลุ่มเห็ดถ่ายคลิปด้วยกันนะคะ เห็ดดอกใหญ่ ขาสวยมากเนี่ยแหละ ถ้ากลุ่มไหนเขาขายาวเราก็เก็บได้ยาวค่ะทุกคน กลุ่มไหนขาไม่ยาวก็ไม่ได้แหละ นี่ตะกร้านี้ สวยมากขายาวมากแม่ดู สวยเป็นดอกไม้เลย มาถึงแล้วค่ะ จุดเห็ดต้นทาง ท้ายคลิปของเรา เต็มตะกร้าที่หนึ่ง คลิปที่หนึ่ง สวยมากค่ะแม่ ดอกใหญ่มาก สวยมาก ไปยืนส่องมาอยู่นะคะทุกคน ว่ามีอยู่ตรงไหนอีกบ้าง ติดตามรับชมกันยาวๆเลยนะคะ ชั่วโมงแรกเก็บเห็ดกับน้องนกคลุ้ม วันหยุดของวันจ้า ตรงกันกับน้องหนึ่งวัน เดือนหนึ่งตรงกันหนึ่งวันทุกคน เดือนหน้าว่ากันใหม่ <laughs> จะได้เก็บไหม หิมะจะตกก่อนหรือเปล่า อุ้ยดูช่อนี้ อืม สวยมาก ชอบดูด้านหลังเห็ดค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็น สวยสะอาดมาก เริ่มได้ยินเสียงนกร้องตอนเช้าๆ ฟินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเต็มตะกร้าแล้วเราไปนั่งพัก กินอะไรรองท้อง แล้วไปต่อที่ริมน้ำน้ำไหลกันนะคะ ลำธารน้ำกลางป่า สวยมากเลยค่ะป่านี้ ชอบชอบชอบ มือก็จะชาๆหน่อยนะคะ หนาวหนาว แล้วเราก็มาเจอเห็ดสวยแบบท้ายคลิปจริงๆค่ะ กลุ่มเดียวเนี่ย ทีแรกได้ครึ่งตะกร้า <laughs> ว่าจะท้อละ กำลังจะส่งข้อความบอกน้องนกว่านกเป็นไงบ้าง เรามันก็มาเจอกลุ่มสุดท้ายพอดีค่ะ เต็มตะกร้าตรงนี้เลยค่ะ